อ่ะมิวกลัฟครับกับงานพรีเซนเตอร์ของ Gojek ครับเป็นไงครับงานนี้
โอ้ก็เรียกว่ายังไงดีเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนามาจาก Get ครับผม
ใช่ครับผม
ก็เขาเรียกว่า rebranding ใหม่เป็น Gojek ครับ ก็คุยกับทางลูกค้าเขาบอกมาว่าที่เขาเรียกว่าหลักๆเลยเน้นเรื่องการขนส่งไวแน่นอนครับผม
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีทั้งเขาเรียกว่า GoSend
ใช่
GoSend ก็คือเป็นการขนส่งพัสดุ มี GoRide ก็คือเป็นใช่เป็น
เหมือนกับ เอาไว้ส่งของ
GoRide นะเป็นยังไงนะ GoRide
โกไลท์เหมือนกับเป็นคอยรับส่งคน
เนี่ยเราลองไปใส่ชุดมาแล้วใช่ไหม
อะไรอย่างงี้ใช่ๆผมลองมาแล้ว
แล้วก็มี
โกฟู้ด
GoFood ก็ส่งอาหารครับผมและสุดท้ายคือ
ใช่ครับ โกเพย์
GoPay ครับผมก็คือสามารถเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ในการจ่ายตังค์ได้ด้วยครับผม
ใช่ครับ
แอปพลิเคชันนี้มันสะดวกสบายยังไงฮะในการใช้งาน
อืม
ว่ายว่ายว่ายความ
ก็เหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกอันนี้ได้ยินไหมครับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของเราด้วยเพราะว่าในแต่ละอันที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือสามารถแบบใช้ได้ในหลายๆเรื่องทำให้ชีวิตสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยใช่
ได้มีโอกาสทดลองใช้แอปพลิเคชันนี้หรือยังฮะ
อืม
โอ้ลองเมื่อเช้าเลยครับผมเพราะว่าคือเมื่อเช้านี้เราสองคนไปถ่ายโปสเตอร์ซีรีส์มา
<chuckles>
แล้วมันเช้ามากนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ลืมเอาชุดนี้มา ผมลืมเอาชุดมาครับทุกคนก็เลยสั่งให้เขาส่งมาให้ครับผมจากที่บ้านให้ไปรับที่บ้านมาแล้วก็ส่งชุดมาให้ผม
โปรเซน
อย่างกับที่แบบชอบกินนี้ตรงกับไลฟ์สไตล์เลยไหมคะแบบสั่งได้เลย
ก็เวลาช่วงก่อนหน้านี้ผมจะใช้บริการแต่ก่อนที่เขาจะ rebrand มาเป็น Gojek ครับจะเป็นของ Get ครับผมเราก็จะแบบสั่งพวกอาหารพวกอะไรมาอย่างงี้เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีไวรัสโควิดระบาดด้วยแล้วก็อยู่แต่ห้องกัน
ถ้าเกิดจะต้องสั่งเมนูอาหารให้กันอยากจะสั่งอะไรให้กันฮะ
สั่งให้กัน
รู้แล้วนี่รู้เลย
ถ้าเอาอาหารที่ชอบ
นี่รู้เลย
<laughs> รู้เลยใช่ไหมว่าจะสั่งอะไรให้
ก็ต้องอาหารญี่ปุ่นแล้วของพี่มิว
อาหารญี่ปุ่นนะครับผมแต่ของกับก็กะเพราหมูกรอบ
ไม่คิดจะแบบเป็นคะน้าอะไรอย่างเงี้ยบ้างเลยเหรอคะน้าหมูกรอบ
อยากกินคะน้าปะล่ะคะน้าหมูกรอบส้มตำไหมส้มตำ
<chuckles> ส้มตำก็ได้
มีหมดเลยครับผมมีหมดครับผม
ได้
อ่ะให้ฝากงานหน่อยชวนแฟนคลับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้หน่อยครับ
อ๋อก็แบรนด์ Gojek เนี่ยนะครับผมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับก็เข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าดีแน่นอนครับผม
ใช่ครับแล้วก็ขอฝาก Gojek ไว้ด้วยครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้ชีวิตของทุกๆคนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับฝากไว้ด้วยครับผม
อ่ะวันนี้ทั้งคู่ได้มาออกงานอีเวนต์ค่ะให้แฟนๆหวานใจได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างคะทั้งคู่
ครับผม ก็ดีใจเพราะว่าแฟนๆมาเต็มเลยในรอบ
ใช่ครับ
ไม่รู้ด้วย
ห่างหายไปสักพักเนาะกับการออกงานคู่แล้วได้เจอแฟนๆอะไรแบบ
แฟนคลับ
ใช่ใช่ครับผม
ก็ประมาณเกือบเดือนนะถึงไหม
เราจะ week ประมาณ week 2 week ที่แล้วครับผม
ใช่
จริงๆอย่างมาตรการเองการดูแลต่างๆเองเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะออกมาเจอผู้คน
โหแน่นอนว่าต้องใส่แมสครับเวลาไปข้างนอกต้องใส่แมสอย่างตอนนี้ก็ใส่ face shield ทั้งสองคนเลยแล้วก็มีอะไรนะพกเจลล้างมือครับผมก็ช่วงนี้เหมือนยิ่งต้อง
เดชิล เจลล้างมือ
strict มากขึ้นเพราะว่าค่อนข้างจะต้อง
ต้องครับ
concern นะเริ่มมีการแพร่ระบาดเข้ามาอีกแล้วครับผมทุกคนระวังนะครับผม
เออตอนนี้
อย่างเราทั้งคู่กังวล
บอกตัวเองนะครับ
เราทั้งคู่กังวลไหมเพราะว่าแฟนคลับเราก็ค่อนข้างเยอะหนาแน่นมีการแบบเตือนแฟนคลับอะไรอย่างงี้ไม่รู้การเว้นระยะต่าง
โหอันนี้ต้องเรียกว่าแฟนๆทุกคนเขาเรียกว่าดูแลตัวเองอย่างดีอยู่แล้วนี่จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยใส่แมสมาหมดเลยครับผมนี่ใส่แมสมาเต็มไปหมดเลยเพราะว่าแฟนๆน่ารักมากจริงๆครับ
เพราะ ใช่
อย่างตอนนี้ตัวคู่เราเองเริ่มชินกับการแบบออกจากบ้านโดยต้องพกแมสตลอดใส่ face shield ตลอดอะไรอย่างเงี้ยยังคะเริ่มชินยัง
ก็ชินนะเพราะว่าเราก็ใส่แมสมาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดแรกๆแล้วจนมาตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วเวลาออกไปไหน
ใช่ โชคดีประเทศไทยมีเรื่องฝุ่นมาก่อน
ใช่ใช่
<laughs> ใส่มานานมากแล้ว
งานคู่ตอนนี้มันแบบเริ่มกลับมาแบบเยอะขึ้นอะไรยังไงไหมมิวกลัฟ
โหแต่เรื่องงานคู่ผมรู้สึกว่าเรามีมาตั้งแต่ช่วงนู้นแล้ว
ใช่ครับช่วงโควิด
ตอนโควิดเราก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม แต่ว่าก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาเจอแฟนๆมากขึ้นครับผมในเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ physical อ่ะ
อืม
ให้เขาได้เจอกัน
ใช่ครับ
กับกระแสข่าวก่อนหน้านี้มันทำให้แบบมีปัญหาเกี่ยวกับการรับงานคู่อะไรอย่างนี้ไหมครับ
อะไรนะ
กระแสข่าวก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับการรับงานคู่ของเราไหมเอ่ย
ทำไมนะครับ กระแสข่าวไม่เห็นมีอะไร
ก็ไม่นะครับเพราะว่างานคู่ส่วนใหญ่เราก็ปกติอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรเลยครับ ใช่ก็รับปกติเลยครับ
ๆตอนนี้มีงานคู่เข้ามาเยอะหรือยังคะหลังจากนี้ไปมีประมาณกี่งานนะคะลูก
โอ้ย <laughs> ก็น่าจะเจอกันเกือบทุกวันนะช่วง
ก็เยอะนะครับ ใช่ครับ น่าจะยาวๆก่อนถึงซีซั่น2เลยมั้ง
ใช่เดี๋ยวซีรีส์ on ก็นั่นแหละอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆครับผม
ครับ
แต่หลายคนก็มองว่าหลายคน คู่เราต้องกลับมาเพราะแบบต้องรับงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนแบบ มีแบบผลประโยชน์กันอยู่อะไรต้อง
อ๋
หลายคนมองด้วย
อ๋อเอาจริงๆเราก็รับงานคู่กันปกติอยู่แล้วใช่
อ มาตั้งนานแล้วใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวหรือเปล่านะอืม
ครับ
เรียกว่าสยบข่าวดราม่าทั้งหมดก่อนหน้านี้หมดเลยเนาะ
<laughs> มันมีดราม่าอะไรบ้างจำไม่ได้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ดราม่าเรื่อง
มีหลายเรื่องมีหลายเรื่อง
ยังไง
<laughs> มีหลายเรื่อง
อ๋อไม่ครับไม่ครับรัก
การ
อ๋อ
กันดีครับผม
ครับผม
จริงๆอย่างตอนรับงานเองกับตอนรับงานเดี่ยวกับตอนรับงานคู่เงี้ยมันต่างกันไหมเรื่องแบบกระแสต่างๆหรืออะไรแบบนี้
โอ้
อืม เอาจริงๆพวกแบบกระแสอะไรอย่างงี้พวกใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบพี่ๆหวานใจทั้งแฟนคลับผมแล้วก็แฟนคลับพี่มิวอย่างเงี้ยสมมุติพี่มิวมีงานเดี่ยวเงี้ยทางแฟนคลับผมก็จะไปช่วยพี่มิวปั่นด้วย
ใช่ครับผม ใช่ก็เหมือนกัน
สมมุติผมมีงานเดี่ยวแฟนคลับพี่มิวก็จะมาช่วยผมปั่นด้วยก็เหมือนกับ
ใช่เหมือนแฟนคลับเราแบบ
ช่วยๆกัน
support ทั้งสองคนอยู่แล้ว
แฟนคลับก็คือบ้านคู่ของเราก็ยังเหนียวแน่นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผม
เอาสิ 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 เอาสิ
แฟนคลับแบบช่วยปั่นเทรนด์ทวิตทำให้แบบติดเทรนด์ทุกวันเลยมิวกลัฟช่วงนี้ รู้สึกไงบ้างเอ่ย
ชื่อตัวเองขึ้นเทรนด์ทุกวันเลยเป็นไงบ้างคะ
เออชื่อตัวเองติดเทรนด์ทุกวันเลย
อ๋อ
ดีใจครับ
เออต้องดีใจอยู่แล้วเพราะว่า
แฟนคลับน่ารัก
เหมือนทุกคนเต็มที่มากๆครับผมทุกคนคือพร้อมจะสนับสนุนเราสองคนแล้วก็ไม่ว่าจะมีงานอะไรครับผมน่ารักมากจริงๆครับ
ครับ
หรือว่าพวกเขาก็มีส่วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำให้แบบ
อะไรนะครับ
พวกเขาก็จะมีส่วนแฟนคลับอะไรแบบนี้ support เรา
อ่าใช่ครับเขาก็ support เราตลอดครับ
อ๋อใช่ใช่
กับทางถ่าย The Series 2ที่ถ่ายทำจบหรือยังครับ
โอ้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เมื่อเช้าเพิ่งไปถ่ายโปสเตอร์กันมา
ครับ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะได้ปล่อยโปสเตอร์แล้วแต่ทีมงานเขาไม่ยอมบอกเราเพราะกลัวเราชอบหลุด
เป็นยังไงบ้างคะ
spoil
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์เมื่อเช้า
โอ้เมื่อเช้ามีหลายเซตเลยนะเมื่อเช้า
ใช่เมื่อเช้าสนุกแต่ว่าเสียดายเราอาจจะต้องรีบหน่อยเพราะว่าเราจะต้องมางานทีต่อครับ
ใช่เพราะ เรามางานนี้ก็เลยได้แค่ครึ่งวันครับผมไปตั้งแต่7
ใช่
โมงเช้าเลยอะถ่าย4-5เซตได้ครับ
ใช่
ก็น่าจะมีหลายๆโปสเตอร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันก่อนที่ซีรีส์จะ on ครับ
จริงๆก็อยู่ด้วยกันทุกวันใช่ไหมคะ
เกือบทุกวันเลย
เกือบ
เออแต่เมื่อเช้ากลัฟลง story IG บอกว่าเหงาอันนี้ยังไงเอ่ย
อ๋อ
เออเหงาอะไรยังไม่รู้เลย
คิดถึงพี่แฟนคลับเฉยๆของขำของขำ
ดูไม่ขำนะคะเพราะว่าติดเทรนด์เลยนะคะเมื่อเช้า
เออเมื่อเช้าติดเทรนด์เลยอะครับ
แค่เหงาแค่เหงา
ก็พี่แฟนคลับเขาก็เป็นห่วงแต่จริงๆเราก็แค่คิดถึงพี่แฟนคลับเฉยๆแค่นั้น
เหงาเสร็จกินข้าวคนเดียวก็ไม่อร่อยอีก ยังไงคะคุณมิว
<laughs>
พี่มิวต้องไปกินข้าวด้วยแล้วหรือเปล่าคะจะได้
คืออะไรครับผม
ผมไม่มีอะไรครับก็แค่คิดถึงพี่แฟนคลับแค่นั้น
อ๋อคือแบบปั่นปั่นแฟนๆนี่เหรอ
อืมปั่นแฟนๆ
อ๋อ
ครับเราบ่นบอกใครอะคะลูกเราต้องการระบาย
อะไรนะครับ
พูดลอยๆพูดลอยๆเหรอ
บอกใคร พูดลอยๆหรือว่าต้องการบอกใคร
อยากระบายพี่แฟนคลับเห็นเฉยๆแค่นั้น
เหงาอะไรเห็น
ไม่ต้องการให้คนข้างๆเห็น
เฮฮาทั้งเช้าเลยเหงาตรงไหนฮะ
<laughs>
พี่มิวเห็นแล้วรู้สึกไง
พี่ไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆผมเหงานะผมเป็นคนขี้เหงา
เออเอาทีหลังก็บอกสิครับ
<laughs>
อยากถ่ายข้างหลังเลย
พี่มิวเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างคะเขาบอกเหงาเขาบอกกินข้าวคนเดียวไม่อร่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
<laughs> ไม่เรารู้อยู่แล้วไงว่าเขาตั้งใจลงสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าเขาไม่ได้เหงาจริงหรอก
อ่ะพี่รู้ได้ไงผมอาจจะเหงาจริงก็ได้
ทีหลังก็บอกสิครับ
อย่างนี้เรียกอ้อนนะพี่กราฟอย่างนี้เรียกว่าอ้อนพี่ไหมคะ
อะไรนะครับ
อ้อนไหมเป็นการลงอ้อนหรือว่ายังไง
ก็แล้วแต่คนจะมองแล้วกัน
อ่า
<laughs>
แล้วจริงๆลงอ้อนไม่อ้อน
เหงาเหงาเฉยๆเหงาแล้วกัน
ถามว่าอ้อนไม่อ้อนไม่ได้เหงาไม่เหงา
ก็เนี่ยก็ไม่ได้อะไม่ได้อ้อนไงเหงา
อ๋อเหงาไม่ได้อ้อนไม่ได้อ้อนเขาไม่ได้อ้อนนะครับทุกคนฟังไว้นะครับ
คิดถึงพี่แฟนคลับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับครับ
อ่ะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าไปนะขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนนะคะ เอานี้ก่อนนะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ